สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนต่อไปเรามาตอบคำถามลูกค้าคนที่55กันเลยนะคะ อาจารย์จะพูดอะไรนะเมื่อกี้อาจารย์จะบอกว่า ลืม <laughs> ลืมสนิทเลยฉะนั้นมาตอบคำถามลูกค้าคนที่55ดีกว่าไม่ลืมเพราะว่ามันมีข้อความในแชท ลูกค้าคนที่55ถามอาจารย์มาว่าอาจารย์ครับ ผมอยากรู้ว่าชีวิตผมจะประสบความสำเร็จได้ ที่สุดในชีวิตเลยในช่วงไหนอาจารย์ช่วยตอบผมหน่อยครับ <coughs> ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตมันจะอยู่ในช่วงที่อายุ36ไปจนถึง43นะคะช่วงนี้จะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ถ้าเกิดเป็นก่อนหน้านี้หรือในช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆนะคะยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันจะเข้ามาในช่วงนั้น นะคะฉะนั้นลูกค้าคนนี้อาจารย์ตอบคำถามให้แล้วนะคะสั้นๆได้ใจความคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ต่อไปอาจารย์ตอบคำถามต่อเลยเพราะคำถามมาสั้นก็ต้องตอบสั้นๆนะคะ <coughs> ลูกค้าคนที่56ลูกค้าคนที่56ถามอาจารย์มาว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ หนูมีความรู้สึกเหมือนกับว่าหนูหลงรักผู้ชายอยู่คนหนึ่ง แต่เขาไม่รักหนูหรือไม่สนใจหนู หนูอยากทราบว่าหนูพอจะทำเสน่ห์คุณไสยใส่แล้วให้เขาหลงรักหนูได้หรือไม่อาจารย์ตอบได้เลยว่าได้แต่อย่าทำเลยค่ะอะไรที่ได้มาแต่ตัวแต่ใจไม่ได้อย่าค่ะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าคนไม่เคยทำอยากทำแต่คนทำแล้วอยากแก้ไขนะคะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่จีรังยั่งยืนมันไม่ใช่เรื่องดีและมันไม่ได้มีความสุขอย่างที่ลูกค้าเข้าใจเลยนะคะที่อาจารย์พูดอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะเป็นบุคคลต้องคำสั่งทำตามคำสั่งค่ะฉะนั้นการทำตามคำสั่งแน่นอนมันไม่ได้ดั่งใจเราแน่ๆนะคะ การที่มันไม่ได้ดั่งใจเราแล้วเราก็ไม่คือเราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตด้วยอยู่แล้วแหละนะคะ อย่างเช่นนะ จะปั๊มป้ามกันอย่างเงี้ย <laughs> อาจารย์พูดน่าเกลียดไปไหมอ่ะคือ ขอแบบลามกหน่อยแล้วกันมันจะได้เห็นภาพชัดนะคะเพราะว่าการที่คนรักกันมันก็ต้องมีเรื่องแบบนั้นแหละใช่ไหม คือคุณอยากให้เขาทำอะไรอ่ะคุณก็ต้องบอกเขาว่าคุณก็ต้องสั่งเขาว่า คือมันแค่เรื่องแค่นี้มันใช่หรอในสิ่งที่คุณจะไปทำ อะไรใส่เขา ใช่ไหมคะอย่างเธอ จูบฉันสิเธอหอมฉันสิเขาก็จะจูบ หอม กอดแล้วก็นอนเหม่อ แบบว่า คือเขาไม่ได้มีชีวิตชีวาเหมือนคนที่มีความรู้สึกปกติเราเนี่ย เหมือนเขามาอยู่กับเราแค่คำสั่ง ที่มันโดนต้องมนอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนในหัวเขามันจะว่างเปล่าอ่ะมันจะไม่มีแบบว่า คือโมเมนต์ที่แบบเฮ้ยไปหาซื้อดอกไม้ให้เฮ้ยวันเกิดจำได้นะโอ้ยอยากทานอะไร ไม่มีอย่างนั้นนะคะ อยากทานข้าวใช่ไหมเอาด้วยความที่เรารักเราเป็นคนทำเราก็จะทำนู่นทำนี่ให้ไปวางให้เขาตรงหน้า ก็บอกว่าทานสิเขาก็จะทานสิแล้วก็วางแล้วก็นั่งเราก็ต้องเก็บจานไปล้างเอาเธอช่วยเราล้างหน่อยเขาจะเดินมาช่วยล้าง คิดออกไหมคะ รักคนที่เขารักเราดีกว่า หรือถ้าเราไม่รัก ก็ อย่าไปแบบไปทำอย่างนี้ให้คนอื่นมารักค่ะ อาจารย์เป็นหมอทางนี้โดยตรงเลยอาจารย์รู้ว่ามันไม่ได้มีความสุขเลย แล้วสุดท้ายลูกค้าทุกคนก็ต้องทำเงินหมื่น ถอนเงินแสนแล้วกันนะ อย่างนี้เลยนะคะ หาเงินหมื่นมาทำมันก็ว่ายากหาเงินแสนมาถอนยิ่งยากกว่า ไม่มีใครทำแล้วไม่ถอน เพราะอะไรมันไม่ได้มีความสุขค่ะอยู่กับศพเดินได้อะนะคะไม่ต้องทำหรอกฉะนั้นเดี๋ยวคนที่เขามีความรู้สึกดีๆก็มาหาเราในช่วงเวลาที่มันใช่ นะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม